ทุกคน
กรีดเลยค่ะอุ้ย
ฮอตนั้นเนี่ย
ฮอตนะเนี่ย
เฮ้ยฮอตเหมือนกันนะเนี่ย วันนี้ไม่ได้เตรียมอะไรครับมันเลยไม่ได้เตรียมชุดแบบซูเนโอะแบบพี่พีทมา
กรีดเลย
นี่ชุด
ซูเนโอะหรือโนบิตะ
ตรงตามบรีฟเลยนะ
บีบว่า
สีส้ม
ไม่มีใครบีบอยากใส่อะไรก็ใส่พี่เลือกเอง
ปากด้วยเหรอปากก็ต้องบีบสีส้มมาด้วย
ปากก็ต้องส้มหน้าก็ต้องส้มครับวันนี้
อ๋อ
เลขามาทำงานอะไร
มาส่งของครับเป็น Delivery ครับ
เลขา จริงๆเลขาควรมาทุกวันนะครับแต่ว่าที่เลขาไม่มาเลขาอู้
จริง
เราต้องมองกล้องไหนกล้องนี้
นะครับ เราต้องมองกล้องนี้ครับเราอย่าไปมองจอนั้นครับ
อ๋อได้ครับ เราต้องมองตุ๊กตาใช่ไหม
อุ้ยพี่คิดว่าตัวดูดวิวเหมือนกันนะคะเนี่ย
ว้า ทุก
ไหนครบไปพี่บุ๋มหน่อยค่ะอีกรอบนึงทักทาย 3,500 คน
ได้ พี่พี ไม่ได้ช่วงนี้ก็ต้องท่านี้
พี่พี
อย่างนี้ต้องท่านี้
จิ้นน่ะ อะไรนะ
ช่วงนี้ก็ชอบเห็นแบบในไลฟ์เป็นท่านี้กัน
จิ้นน่ะ
เป็นท่า อ๋อ คนลุก
อะไรนะ
เขาบอกว่าอย่างนี้ครับมีแต่คนบอกว่าอยากให้เลขามาใช่ไหมวันนี้เลขาก็เลยมา ทุกคน
ใช่ครับผมมาทำงานอยู่นี่ครับ
กดไลค์ให้เลขาด้วยนะครับ เลขามาเพราะว่าทุกคนบอกว่าเมื่อไหร่เลขาจะมาไลฟ์วันนี้มาไลฟ์แล้วครับ
ใช่ครับ
อยากให้ทำอะไรบอกมาเลยครับ
เมื่อกี้เรา
เรามองเห็นด้วยครับ สายตาสั้นนะครับเดี๋ยว
เขาบอกว่าขออีกรอบค่ะคุณเลขาพี่พีท
มันกดย้อนดูมันย้อนไม่ได้ครับย้อน
ไม่ได้พี่คิว
อ๋อ ไม่ได้
กดใจให้รัวๆเขากดใจให้นะ
แต่เมื่อกี้คนดู 3,500พอพี่คิวพบไปพี่บุ๋มคนหล่นไป 1,000เลย
จริงเหรอ ก็เลยกลายเป็น 2,400เลยเหรอ เสียใจเลยอะ
มัน
แล้วเราต้องนั่งต่ออย่างนี้ไปอ๋อเราต้องนั่ง
เราต้องนั่งคุยกับทุกคนฝึก
สแปร์รอไว้ก่อนครับฝึกไว้ครับ
ไม่คิวมาตรงนี้
ไม่แจ้งเตือน
ทำไมอ่ะ
มาจิ้นเร็ว
เลยค่ะ
ไม่เอา
เร็ว
ไม่ได้เดี๋ยวมันจะอย่างนี้
เห็นไหมเห็นไหม เห็นไหม บูลลี่แล้วนะบูลลี่แล้วนะ
ไม่ได้ ไม่ได้บูลลี่เลยอยากได้ความสูง
พี่คิวนะ
นี่วันนี้น้องบุ๋มอาจจะเปลี่ยนไปเล็กน้อยนะครับ แต่ว่า ก็ยังหน้าใสเหมือนเดิมฮะ
พี่คิวมาจากไหนคะ
มาจากดิโอสยามเลยครับ
อ๋อ
เพื่อทุกคนนะครับวันนี้เลขา
ใช่ครับ
ก็
มาจากแถวบ้านเลยครับ
เราก็มาจากแถวเดียวกันนะสิ
ไม่มาจากไปทำอะไรดิโอสยาม
หนูไปแถวสำเพ็งมาไง
อ๋อ
เลขามาไลฟ์วันนี้มาเพื่อไลฟ์ให้ทุกคนนะครับ
ใช่
เพราะว่าวันนี้เป็นคืนวันศุกร์เขาก็เลยมา
ครับ
คุณเลขาเต้นหน่อยค่ะเรียกคนดู
ไม่น่าจะมีคนดูจากการเต้นนะครับ เห็นพี่นนท์มาไลฟ์เลยอยากมาไลฟ์บ้าง
อุ้ยเห็นพี่นนท์ด้วยเหรอ
เห็นพี่นนท์ในที่เขาแคปไว้ครับ
ใช่
อ๋อในดอม
แต่งหน้า
แต่งหน้า
ทุกคนครับ
พี่นนท์แต่งหน้าด้วยเหรอ
เลขาค่าตัวไม่ถูกนะครับเลขาจะมานั่งตรงนี้แค่15นาทีอยากให้ทำอะไรบอกมาเลยเราจะทำให้ทุกอย่าง
เดี๋ยว
บอกทุกคนว่าเราพร้อมจะทำให้ทุกอย่าง
อ่านก่อนอ่านไม่ออกโอเคครับเราพร้อมจะทำให้บางอย่างครับ
ให้พี่เลขาเล่าวีรกรรมพี่พีทตอนเรียนค่ะ
อุ้ยเซ็นเซอร์เยอะเลย
ไม่
เอาเรื่องพี่พีชชอบ หนีตัดผม
อ๋อ
อ๋อตอนสมัยม.ปลายครับเขาจะมีตัดผมแล้วก็จะมีเช็คผมคราวนี้ตอนเช้าๆก็จะมี
อ่า
อาจารย์มาเข้าแถวตัดผมพี่พีชเนี่ยก็จะวิ่งไปหนีในห้องส้วมแล้วก็จะมีแก๊งประมาณ3คน
อุ้ยพี่พีทก็เป็นคนห่วง
ที่แบบหนีตัดผมแล้วก็วิ่งไปแอบในห้องน้ำ
ก็ตอนตรวจก็เดินไปที่ห้องน้ำ
มันหนูเลย
พอเขาตรวจเสร็จเขาก็ปล่อยแถวขึ้นห้องเรียนเราก็เดินออกมาจากห้องน้ำแล้วขึ้นห้องเรียน
ใช่แล้วก็ไปนั่งรอในห้องไม่ได้ห้องน้ำห้องส้วม
ก็นั่นแหละเหมือนหนูเลย
อ่า
เขาไม่ได้เรียกว่าหนี
เขาเรียกว่าหนี
หนีแถว
เขาเรียกว่าหนี
หนูก็ทำแบบนั้นค่ะเพราะหนูห่วงผมพี่พีทห่วงผมด้วยเหรอ
เออ หวงผมแล้วเขาก็ต้องมียาสระผมสูตรพลังม้าของเขา
ใช่ที่ทำให้ผมอ่ะยาวเร็วขึ้น
ที่เอาไว้สระให้แล้วผมยาวขึ้น
สีดำๆไหมใช่
ไม่สี
สีแดงเลย
แดงกับสีน้ำเงินนะ
ใช่แต่ก่อนไปซื้อที่แบบมาบุญครองอ่ะแต่ก่อนยังเป็น
เออเออเออ
ยาสระผม
มาบุญครองต้องไปซื้อไอ้ตามร้านที่เป็นตู้กระจก
ยาสระผมหางม้า สระแล้วมันจะงอกเร็วขึ้น
ไม่แล้วทุกคนไม่เป็นเหรอครับทุกคน
ไม่เป็นครับ
ไม่ดิ
ทุกคนตามระเบียบครับ
จริงเหรอพี่พีทหนีแถวเหมือนหนูเลย
ไม่
หนีแถว
อ่ะ
ไม่แล้วตอนหลังๆอ่ะเหมือนโรงเรียนรู้สิ่งที่เกิดขึ้นคือตรวจทุกวันเลยตรวจทุกวัน
ก็เลยตัดเลยแก้ปัญหาตัด skinhead
ก็ถูกตัดเออใช่แล้วตอนหลังก็เลยแบบเออเบื่อแล้วไม่เอาแล้ว skinhead แล้วกัน
เออ
แล้วก็ skinhead ใช่
skinhead ไปเลยเหรอ
skinhead ไปเลย
บุยอยากเห็นน่ะ
พี่ก็อยากเห็นเหมือนกัน
พี่คิวหาให้หน่อยสิ
มีรูปเดี๋ยวผมหาให้มีรูปมีต้องไปหาก่อน
รูปมีปะ
รอดไหม
ฮะ
ก็เหมือนเนนอ่ะ
เรียก
ขอโคบเป็นพี่บุ๋มหน่อยอีกรอบค่ะแล้วพี่บุ๋มค่อยเข้า
ทุกคนอยาก
เออไม่เร็วๆแล้วพี่พีท
ต้อง
จะ
เร็ว
ท่าเดียวหนูนะ
บอกทุกคนทุกคนเอาพี่ จะบอกว่าเขาบอกว่าใส่จริงๆอ่ะคนที่
พี่พีนั่งดี
แต่จริงเนาะ
มัน เห็นด้วยเหรออ๋อ
จะบอกว่าทุกคนน่ะ
นี่จะโคบเป็นนักกระโดดสูง
ทุกคนทำ
นักกระโดดฝรั่งเศสเหรอ
พี่ปัดตะกร้ายังอ่ะ
เอาล่ะเนี่ยเห็นไหม
ยัง
ทุกคนคือ
ปัดตะกร้าเลย
จะบอกว่า
ปาตะกร้าเลยเหรอ
cover เป็นนักกระโดดสูงฝรั่งเศสใช่ไหมเมื่อกี้
เฮ้ย
อันไหนสูตรใหม่อ่ะขอสูตรใหม่
จะบอกว่า
พูดไม่ออกเลย
คนที่ชอบเล่นเป็นช่างมากที่สุดในโรงเรียน
นู่นนู่นนู่น
เป็นช่างอะไร
คือพี่เลขานะครับเมื่อกี้
ผมไม่ได้เล่นเป็นช่างครับ
มีคนพิมพ์มาบอกว่า
ไม่หนูจะไปกินก่อนอาหารอยู่ข้างนอก
ใส่ชุดเหมือนช่างเลย
ช่างอะไร
<laughs> นี่ช่างแอร์อยู่แล้วทรงเนี้ย
ทำไมเราต้องนั่งพื้นบ้านก็ใหญ่โต
ใช่ใช่ใช่ทำไมเราต้องมานั่งหน้าห้องน้ำ
พี่เมื่อกี้พี่คิวแบบ
เออ
พี่พีทเอายกเข้ามาวันนี้เลยเนี่ย
ไปตัวไหนคะ
นั่งพื้นทำไมอ่ะมันเดินยากอ่ะ
ได้ ได้เอาสิ
เราต้องมานั่งข้างเครื่องดูดฝุ่นด้วยครับ
มันไม่ใช่เครื่องดูดฝุ่นครับมัน
พี่คิวทำหน้าแบบ
นี่มันเป็นเครื่องดูดฝุ่น
เป็นเครื่องดูดความชื้น
นี่เครื่องดูดฝุ่น
บอกว่าบ้านตั้งใหญ่ทำไมมานั่งตรงนี้
วันนี้เรามาไลฟ์ชาลีนะพี่พีทยกเข้ามาเร็ววันนี้เรามาไลฟ์ชาลีนะคะ
ปักเลยนะ
จะบอกว่าสูตรใหม่ก็คือมันอิ่มมาก สุดๆนะคะตัวนี้นะ เดี๋ยวกินก่อนแล้วเพราะว่าหนูจะกินบะหมี่กึ่งซึ่งบะหมี่กึ่งมันแบบเลี่ยมเยอะมาก
วันนี้ผมอยากกินมาม่า
บะหมี่กึ่งค่ะ
จิ้นหน่อยครับ
คุณต้องใช้คำว่าบะหมี่กึ่งนะคะ
<laughs>
ต้องยืดแบบสุดตัวครับ
เอ๊ะ
ไม่ได้ได้อยากได้ความ
แต่ว่าคิวชมว่าเลขาน่ารักตลอดเลยนะครับ
ใช่พี่คิวน่ารัก
บอกว่านี่คือสเปคเลยนะ
หน้าตีตีอ่ะ
โอ้โห
แล้วก็เป็นคนตลกเอา
ใช่แล้วเป็นคนอารมณ์ดี
ผมใครรู้ล่วงอ่ะ
หนูเนี่ยแหละ
เป็นอะไรหรือเปล่า
แหม
ผมเท่านี้กับผมเท่านี้ต้องถามดูผมใครร่วง
แฟนอารมณ์ดีไหมเวลาอยู่ที่คิวอ่ะ
แฟนอารมณ์ดี
ไปดูกันค่ะแก้ว
มีคนพิมพ์มาว่าขอช็อตหวานๆหน่อยครับ
เมียเขาตก
แต่ช่วงนี้แฟนเริ่มเล่น TikTok แล้วด้วย
ดี
ใช่เหรอ หาทำทุกคน เดี๋ยวแฟนเขาเดียวเนาะ
เดี๋ยวนะบุ๋มไปไหนแล้ว
พี่เลขาชอบมีรูปประกอบพี่คิดเป็นคนนันตลกน่ารัก
ใครจะเอาชาลีนกดตะกร้าได้เลยนะคะ